บ้านจำปาสร้างอาชีพสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสินค้าใหม่นะครับ นั่นคือเครื่องหมักเนื้อสูญญากาศ โดยที่รุ่นที่เราเคยเอามาจะเป็นเครื่องหมักเนื้อขนาด 45 ลิตรนะครับ ตอนนี้มีสินค้าใหม่ที่จะรีวิววันนี้คือเครื่องหมักเนื้อ ขนาดความจุ 80 ลิตรนะครับ วัสดุภายนอกทำจากสแตนเลสครับ แล้วก็นี่คือแผงควบคุมครับ ประกอบไปด้วยเกจวัดแรงดัน ตัวปุ่มสั่งงาน vacuum ให้ดูดอากาศนะครับ ปุ่ม start stop ให้ถังหมุนครับ และปุ่มนี้คือให้หมุนเป็นจังหวะนะครับ ผมจะ ลองเครื่องให้ดูนะครับ การใช้งานขั้นตอนแรกเราจะเสียบสายดูดอากาศเข้าไปที่ตรงนี้ครับ จะระบบเดียวกับพวก สายลมตามปั๊มน้ำมันนะครับ เสร็จแล้วเปิดวาล์วครับ เพื่อให้ปั๊มดูดอากาศจากถังได้ครับ ดูที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราขวางลูกบิดแบบนี้มันจะเป็นการปิดวาล์ว เวลาเราต้องการดูดอากาศเราจะต้องเปิดวาล์วอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มดูดอากาศครับ เนื่องจากถังมีปริมาตรมากนะครับ ใช้เวลาสักพักหนึ่งเดี๋ยวเข็มจะค่อยๆกระดิก นี่คือความดันลบนะครับ เริ่มลงไปแล้ว เริ่มดูดอากาศแล้วครับ เครื่องจะตัดการทำงานอัตโนมัติเมื่อเข็มดูดอากาศอยู่ที่ประมาณ -0.02 นะครับ หลังจากที่เครื่องตัดการทำงานแล้วนะครับ เราจะสั่งให้ ถังหมุนโดยกดปุ่มนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะสั่งให้ถังหมุนเราจะต้องถอดสายดูดอากาศออกก่อนครับ โดยที่ถ้าเราถอดเลยเนี่ย อากาศจะวิ่งออกจากวาล์วนะครับ ก่อนถอดให้เราปิดวาล์ว แล้วจึงดึงสายออก เสร็จแล้วกดปุ่มนี้ครับ ถังจะหมุนนะครับ จะให้ถังหมุนนานกี่นาทีก็ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบ ที่เราใส่เข้าไป น้ำหมักที่ผสมเข้าไป และ อยู่ที่ประสบการณ์การทำงานครับ เมื่อจะให้หยุดหมุนเราจะกดปุ่มนี้อีกครั้งครับ ในกรณีที่วาล์วไม่ตรงนะครับ อย่างเช่น เรากดปุ่มแล้วถังมันม้วนลงข้างล่างนะครับ เราสามารถกดปุ่มนี้เพื่อให้มันหมุนเป็นจังหวะได้ครับ โอเค นี่นะครับ ฝาปิดเปิดอยู่นี้ เราก็สามารถปิดเปิดเอาวัตถุดิบออกมาได้ครับ ก่อนที่จะเปิดฝานี้นะครับ ถ้าเราเปิดโดยตรงเลยเนี่ย เนื่องจากว่าข้างในเป็นสูญญากาศ แม้ว่าเราจะงัดคันโยกแล้วฝาก็จะไม่เปิดออกมานะครับ เราจะต้องระบายแรงดันข้างในก่อนนะครับ เราจะต้องเปิดวาล์วนี้เพื่อปรับแรงดันระหว่างภายนอกกับภายในถังให้เท่ากันก่อนนะครับ นี่คือเสียงอากาศ วิ่งเข้าไปในถังนะครับ เมื่อเสียงเงียบลงเราจึงเปิดได้ แล้วก็บิดนี้ครับ เรียบร้อยครับ ให้ดูภายในถังนะครับ ว่าเป็นสแตนเลสสะอาดเลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ คิดถึงเครื่องมือทำอาหารสร้างรายได้ คิดถึงบ้านจำปาสร้างอาชีพ สวัสดีครับ